กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือราศีเมถุนครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระพุธครับเป็นดาววาสนา ในเดือนนี้ครับก็ยังครองตำแหน่งเข้มแข็งครับบนห้องว่าราชาโชค อุจจาวิราช แล้วก็มหาจักรเป็นพิเศษเฉพาะคุณเป็นห้องว่าอุดมเกณฑ์เกณฑ์อุดมสมบูรณ์ครับวาสนายังคงดียังคงเด่นดังยังคงเกี่ยวข้องกับการสังคมครับช่วงนี้ครับอย่างเงี้ยอย่างก็มี กำบูกำจาที่ดีครับมีคนนิยมชมชอบหรือว่าให้ความช่วยเหลืออย่างดีนะครับ มีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลตัวนะครับหรือว่าการติดต่อประสานงานทางไกลช่วงนี้คุณเนี่ยได้ครับมีความก้าวหน้าครับ โดยวันที่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธเนี่ยดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีแห่งกรรมครับ โดยดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณด้วยนะครับมาสถิตตำแหน่งนี้ก็หมายถึงว่ามักมีคำอู้คำจาที่ดีครับได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับจากคนทั้งบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเป็นอย่างดีครับ ท่านใดที่ทำมาค้าขายกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ก็ถือว่าดวงเปิดนะครับ ท่านนี้ครับมีดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ที่เรือนพันธุด้วยนะครับก็มักมีโชคมีลาภนะครับ หรือว่าความสุขสมหวังเนี่ยอย่างกะราบรื่นหรือว่าสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวญาติพี่น้องถือว่าส่งเสริมกันดีครับ ดาวพระเกตนะครับวันที่เก้ากันยายนเป็นต้นไปจะย้ายราศีนะครับดาวบุญใหญ่มาสถิตกลุ่มลัคนาครับภาพรวมของเจ้าลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีดาวบุญอยู่ตัวเองนะครับอย่างอย่างกะมีโอกาสสำเร็จหรือว่าอย่างเสี่ยงๆคุณก็มีโอกาสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเรื่องครับ หลังจากเสาแปดกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยดาววาสนาคุณจะย้ายราศีแล้วนะครับย้ายเข้ามาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีและเป็นอุตมหาอุตตัววาสนาของเจ้าลัคนาราศีเมถุน นับจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยจะถือว่าดีและโดดเด่นเป็นจันนะครับวาสนาสูงเนี่ยอย่างก็แล้วแต่มีโอกาสราบรื่นแล้วก็สำเร็จสูงนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีเมถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ ในเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ที่เรือนลาภะเรือนของโชคลาภลาภผลตำแหน่งหน้าที่นะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับการทำมาหาเงินการทำงานความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดก็ยังคงมีนะครับมีคนนิยมมีคนช่วยเหลือนะครับเพียงแต่นับจากวันที่สิบเก้าสิงหาคมต่อไปนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองวันเนี่ย เรื่องของการงานมันอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆครับได้ไปแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าๆแต่คุณเนี่ยได้ดีนะครับเนี่ยแล้วคุณก้าวหน้าคุณมีโอกาสพัฒนาตัวเก่าครับมีทักษะมีความรู้ความสามารถที่หนักขึ้นครับใครทำมาค้าขายจะได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มของลูกค้าเก่าๆครับ ลองเสนอ ดูนะครับอย่างตีโปรเจกต์โครงการสินค้าตัวใดตีเสนอแล้วยังรอการตัดสินใจนะคนนี้คนมายิบจับเนี่ยขายได้ดีนะครับ ช่วงนี้จะดูว่าเป็นดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆนะได้เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสด้วยนะครับนอกได้รับความช่วยเหลือครับคนอายุนักกว่าจะช่วยเหลือคุณนะครับ ลาภผลหรือว่าโชคลาภด้านการงานก็ถือว่ามีครับมักมาจากการทำงานกับคนหมู่นักครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนพุทธะเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับช่วงนี้ยังเป็นราชโชคครับอยู่ที่เรื่องการเงินถือว่าวาสนาด้านงานใหม่ก็ถือว่ายังคงดีครับท่านใดที่ว่างงานนะครับหางานอยู่ช่องทางอาชีพให้เลือกมารอคุณแล้วนะครับแล้วเข้ามาแล้วยังส่งเสริมเรื่องของการเงินให้กับคุณครับเพราะว่า คุ้มค่าหรือว่าเป็นงานที่ ให้ กาแห้งหรือว่าค่าตอบแทนที่ดีแล้วก็ส่งเสริมคุณอยู่แล้วนะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเรื่องของเจ้าเรือนการสังคมนะครับวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด กันยายนครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตรครับถือว่าช่วงนี้คุณมักมีคนช่วยเหลือดีครับในเรื่องของตีทำงานเปิดโรงงานก็ดีให้ความช่วยเหลือนะครับรวมถึงการสังคมครับติดต่อดีลงานประสานอะไรอย่างคุณมีโอกาสงานได้ดีหมดนะครับใครทำมาค้าขายต้องบอกว่ากำอู้กำจาห้องซับเรียกสตังค์ครับขายของอะไรอย่างขายได้หมดนะครับขอให้จัดโปรโมชั่นหรือว่าสื่อสารกับลูกค้าให้หนักขนาดนะครับลูกค้าเข้ามาอย่างน้อยนะครับ ต่อมาวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีแหมกำครับมาครองตำแหน่งอยู่ที่เรือนพันธุครับช่วงนี้มัก มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับการดีลงานใหญ่ๆตัวนะครับถือว่าวาสนาดีเด่นนะครับก็เตรียมการให้ดีครับถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญคุณอยากได้ดีอยู่แล้วครับ และวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนพุทธะก็ย้ายราศีนะครับมาครองตำแหน่งอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับเป็นอุดมเกณฑ์และกับปฐมเกณฑ์ ถือว่านับจากสิบแปด กันยายนเป็นต้นไปนะเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่สินค้าตัวใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะดีและโดดเด่นที่สุดนะครับ หยิบจับอย่างของเฮ้ยเนี่ยจริงจังเนี่ยแต่แต่นะครับเพราะว่าผลรออยู่แล้วดวงก็เปิดขนาดนี้ครับเนี่ยอย่างก็มีโอกาสสำเร็จความก้าวหน้าเป็นของคุณครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีเมถุนต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุนครับมีดาวพระจันทร์ครับเป็นดาวช่วยเรื่องการเงินครับเป็นยาราศีอยู่หลายเตียครับเอามาดูเป็นช่วงวันที่พิจารณาเป็นพิเศษนะครับ ช่วงวันที่สามถึงสี่กันยายนครับช่วงนี้วาสนาด้านการเงินของคุณการหารายได้ถือว่าดีชนะครับอยู่ที่ลาภะเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ วันที่ห้าถึงเจ็ดกันยายนครับช่วงนี้ดาวช่วยเรื่องการเงิน ตำแหน่งเป็นอุดนะเข้มแข็งครับแต่อยู่ในวินาศหมายถึงว่าการเงินช่วงนี้ การเงินได้ดีนะครับแต่มีรายจ่ายเข้ามาที่บ่ได้กึดไว้ครับรายจ่ายที่มันฉุกเฉินมาพ่องครับวางแผนให้ดีครับ หรือว่าท่านใดที่มีคนมาขอยืมยืมสตังค์ถ้าให้ไปช่วงนี้ต้องระวังครับมันจะเป็นหนี้ศูนย์ครับเสียตึงเปื่อนเสียตึงสตังค์ครับ วันที่สิบถึงสิบสองกันยายนครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาเป็นเกษตรถือว่าดีครับ และต่อวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดก็ยังคงดีครับภาพรวมก็คือในช่วง กลางเดือนก็ถือว่าวาสนาด้านการเงินดีครับและช่วงปลายเดือนระมัดระวังวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกันยายนครับช่วงนี้มักเก็บสตังค์บ่อยู่ครับหรือว่ามีรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายของตัวเก่าหรือว่าการเดินทางไกลครับก็ต้องระวังเรื่องของการเดินทางโยยานพาหนะนะครับต้องแบบประมาทรักษากฎวินัยจราจรครับหรือว่ามีเกณฑ์ต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลซ่อมแซมรถลาครับ ท่านี้เรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องครับก็ถือว่าคุณบริหารได้ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงต้นเดือนครับวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดก็ถือว่าบริหารได้นะครับ แต่นับจากวันที่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยก็มักจะมี เรื่องของสังคมที่หนักขึ้นหรือมีภาษีสังคมที่หนักขึ้นครับก็ต้องวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับลาภผลโชคลาภด้านการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนถือว่ามีครับมีแล้วก็มีหนักตัวนะครับในสิบสองราศีถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ กับวางแผนให้ดีครับสตังค์ดีอยู่แล้วมีรายจ่ายวางแผนให้ดีมีโอกาสมีสตังค์เหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีเมถุนครับต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก ชาวลัคนาราศีเมถุนครับคุณมีดาวพระฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนฮักนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระพฤหัสบดียังคงสถิตเข้มแข็งเป็นราชาโชคครับอยู่ที่ลาภะเพียงแต่ดาวจรถอยหลังครับมองเรื่องของความฮักโดยรวมใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้ว ก็ยังคงดีครับยังคงเอาใจใส่กันนะครับส่งเสริมเรื่องของ ความสุขความสำเร็จตั้งบ้านตัวนะครับใครที่มีครอบครัวก็หมายถึง รู้สึกว่าจะมีสุขหรือความฮักใส่ใจกันดีนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะสนับสนุนกันดีเรื่องของสตังค์ด้วยครับของเอาใจใส่แฟนคุณให้นะครับมีเกณฑ์จะพร้อมเปย์ให้กับคุณนะครับ แล้วก็ดาวจ้องถอยหลังก็หมายถึงว่าได้มีโอกาสคุยกันนักขึ้น ปัญหาเก่าๆเคลียร์ใจกันได้ครับ ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นจะหนักครับ ส่วนทันทียังโสดครับดูตีดาวพระศุกร์และก็ดาวหักใหม่ครับ ช่วงนี้ถือว่าวาสนาถือว่ามีเสน่ห์นะครับ ท่านใดที่ยังโสดน่ะ มีคนเข้ามาอู้คุยหนักพอสมควรหรือว่า คุณต้องเป็นคนตีได้เลือกแล้วนะครับรอได้เลือกได้สวยเลือกได้ครับ อู้คุยกันแล้วมีเกณฑ์ ความคิดความเห็นค่อนข้างไปด้วยกันได้ครับ เรื่องของการทำงานหาเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็ดาวหักใหม่ก็ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องครับ จนถึงสิ้นเดือนแล้วครับ เปิดใจอู้คุยกันได้ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีเมถุน ต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระศุกร์ครับ เป็นดาวจุลปุตตะเรื่องของโชคลาภที่ฮับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ซึ่งนอนตีหนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายนครับดาวพระศุกร์ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนการเงินนะครับ เป็นราชาโชค ช่วงนี้เลขน้ำโชคส่งคุณนะครับ ก็คือเลขเกี่ยวกับจำนวนสตางค์ของคุณครับ เลข ธนบัตรเลขแบงก์เลขบัญชีเงินฝากของคุณนะครับ หรือเลขสองครับ ส่วนดาวถึงคุณตาโชควาสนานะครับ วันที่หนึ่งกันยายนครับ ดาวเด่นดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้า ดาวรองดาวพระราหูหรือเลขแปดครับ ต่อมาวันที่สิบหกกันยายนนะครับช่วงนี้ดาวของคุณตาโชควาสนานะครับ ดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ ดาวรองดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามหยาดครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ